เอาล่ะสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ผมสาวรักคาราแดนนะฮะเราตอนนี้เรามาเล่น Minecraft อีกครั้งหลังจากหายห่าง เอ๊ะห่างหายจากมา <laughs> จาก Minecraft มานานหลายวันแล้วก็ห่างหายมาจากโลก YouTube หลายปีทุยหลายวัน เออ ถูกแล้วแหละ แล้วก็มาเล่น Minecraft กันนะ
มุกเยอะเกิน มุกเหลืออะไรถามหน่อยมุกเหลืออะไร
ฮะ
มุกเหลืออะไร
ไม่ไม่เหลือแล้วมั้งทุย แล้วก็มาพบกับ ผมสำหรับคำประแดนกับของเพื่อนนะทักทายคนดูหน่อยสองคนเนี่ยนะ
สวัสดีครับชาวหล่อเท
โอเคฮะ เราอยู่กับไฟคุณไฟดักไฟเยอร์ดักกอนทีเฮสแล้วก็คุณชิคาบูหนึ่งสองสามสี่
ชื่อช่องมันชื่อว่าช่องอะไรนะ
โปรดโปรดอะไรโปรดอะไรโปรดอะไรสักอย่างเนี่ย
โปรดเกมเมอร์เอ็กทูป่ะ
ใช่ใช่ใช่โปรดโปรดเกมเมอร์ เอ็กซ์ ทู ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ หรือถ้าคุณค้นหาไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เฮ้ยแก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมันเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปนี้ลงไปเดี๋ยวเราส่งลิงก์ YouTube แล้วก็ให้ใส่ในใต้ description ก็ได้
โอเคนะ เว้ย เจอแกลฮะจะบอกไว้ว่าอันนี้คือเป็นเซิร์ฟเพื่อนของผมนะครับ ซึ่ง
โอ
เพื่อนผมส้ร้างด้วยโทรศัพท์ใช่ไหม
เอ็งห้ามแชร์เอ็งห้ามแชร์ลิงก์เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์นี้ให้คนอื่นนะต้องต้องมาสุ่มกับเราเท่านั้นอย่าอย่าได้เข้า
ว้าช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะเข้าเซิร์ฟนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปติดต่อกับเจ้าของ Discord เองแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเข้า Discord กระโดดคุยด้วยนะคะ เป็น Discord ติ๊งต้องธรรมดาโง่ๆนะ ก็อย่าลืมไปเข้าด้วยฮะ มีกฎที่เข้มงวด
แต่ Discord ที่ทำดีกว่า Discord
เป็น Discord ที่ที่ จะอิสระก็ได้หรือไม่อิสระก็ดีนะฮะ จะอิส จะอิสระก็ได้หรือไม่อิสระก็ดี
ไม่ดียังไงว่าไม่อิสระ
ฮะ
มันดียังไงว่าไม่อิสระ
เออ ไม่รู้เหมือนกันแหละ ก็ กฎของ Discord ของผมก็ค่อนข้างไม่เข้มงวดมากฮะ ก็คุยกันแบบ คือจะเรียกมึงเรียกกูก็ได้อะฮะ
อย่ามา Discord งวดเลยนะ ในขณะที่ Discord เราโคตรเข้มงวดอะ
เข้มงวดเกิน อ่ะ วันนี้
บ้าระเบิดหน่อย
เป็น
ดีมาก
วันนี้เป็น อี พี แรกนะครับที่
แหละตาย
เราจะเป็น อี พี แรกในเซิร์ฟ เอ็ม ซี เอส เอ กันนะฮะ โอ้โห ซึ่ง
ตาย
เอ็ม ซี เอส เอ ย่อมาจาก เอ่อ Minecraft Survival Add-on
Minecraft Survival อะไรนะ
Add-on
เป็นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพูดใหม่ก่อน
Minecraft
ซี เอส เอ ย่อมาจาก Minecraft Survival Minecraft Survival Add-on เออกว่าจะพูดได้
ถูกต้องนะครับ ถูกต้อง เอ๊ะ โอเค นึกว่าหยุดถ่ายคลิปแล้ว โอเค ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในทักษะเอ้ย สถานการณ์ฮะ สถานการณ์ monster บุกนะ ซึ่งเราก็ต้องไปหลบในบ้านก่อน
นอนนอนนอน เข้าบ้านมานอน
ตอนนี้อาหารผมจะหมดแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมปิดประตูฮะ สวัสดีฮะ แล้วทำไมกูนอนไม่ได้วะ ทำไมนายนอนได้เนี่ยทั้งๆที่มันมี monster อยู่ใกล้ๆวะ เออคุณก็ฝากฝากฝากจัดการด้วยละกันนะ ผมผมไม่มีดาบแล้วเลือดผมก็น้อย
นอน
มันนอนไม่ได้อะสิ มันมี monster บุกอยู่อะโอเคนอนได้แล้ว
มีเตียงจะตายหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย โอเคนะครับทุกคน โอ้ย ตกใจหมด โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ใช่ไหมคุณไฟแล้วกัน เออ คุณคุณทุกคนก็รู้แล้ว เช้าแล้วจะถามทำไมอะ ก็คือเสียงผมไม่ค่อย คือกิริยาการพูดของผมมันอาจจะแบบ แปลกๆนะเพราะไม่ได้คลิปมานาน ผมก็สงสัยเหมือนกันผมก็สงสัยตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเวลาผมไม่อัดคลิปมันมันรู้สึกแบบ มันรู้สึกโล่งๆนะแต่ทำไมเวลาอัดคลิปมันแบบมันโคตรกดดันเลย
กดดัน ตอนอะไรที่นะ
มันมันจะกดดันมากเลยเวลาโดเวลาอัดคลิปอะ คืออย่างแรก
แต่ทำคลิปอะถ้าอยากทำคลิปให้แบบสนุกไปด้วยอะแล้วก็ห้ามกดดัน
โอเคครับ
ต้องรู้สึก เหมือนเล่นเกมคนเดียวแล้วก็พูดเกมคนเดียวไปอย่าไปรู้สึกว่าใคร
อ๋อ โอเค
เฮ้ยแมวอย่ามาตีกันแถวนี้
คำเตือนนะครับ ตอนนี้ พักนี้ก็จะเริ่มมีคำหยาบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฮะ โอเคฮะทุกคน โอเค โอเคครับพวกมึงฮะหวัดดี <laughs> ก็คำเตือนไง มีคำหยาบไง <laughs> ก็ทำให้รู้สึกว่ามีการเล่น แต่มันก็ยังไม่รู้สึก อย่างนั้นอยู่ดีอ่ะ มันรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ โอเคนะครับ เราต้องทำตัวให้สบายๆไว้นะ
ใช่ใช่ใช่
ภารกิจครั้งนี้ก็คือการโดดถ้ำนั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้คือลัดเคปมฤตยูนั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่ามีพวกสัตว์ประหลาดและมีลาวาเยอะ มั้ง <laughs> คุณมาจากไหนเนี่ย แล้วก็ ซึ่งตอน ซึ่งในถ้ำพวกนี้ฮะ ก็จะมีตัวแกลแล้วก็ตัว แค่นี้แหละตัวแกลแล้วก็มีซอมบี้มีดิฟเซเลต มีทุกอย่างฮะ เอาง่ายๆอ่ะ มี redstone ด้วย
ของของแล้วก็ไมครับ
ไม่ชาร์ปเหรอ ไปด้วยแล้วกัน เพราะตอนนี้ผม หา ผมผมไม่รู้ว่าจะกินอะไรละ แล้วทำไมต้องมาหาอาหารในในถ้ำด้วยวะเนี่ย เอ๊ะ ไม่ใช่อะอาหารหลอดอาหารผม อึ้ง
ได้แหละเดี๋ยวรีบเยอะ
เราจะมุ่งสู่ดงตีระดับสูงสุดของ monster กันนะ
เราเราเอาของด้วยไม่ต้องปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัย โอเคฮะ ปลอดภัยมาก ปลอดภัยมาก ปลอดภัยมากเลยครับ
เออไม่ทราบว่าที่นี่ที่ไหนเหรอครับ
มันคือ ถ้ำใหม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
มันไม่ใช่เอ็งจำได้ไหมตรงนั้นนะที่พวกเราไปแล้วก็ไป
ใช่ แล้วก็ตกลาวา
แสดงว่าเรามาทางนี้ค่ะ
แล้วผมก็ตกลาวาตาย ตัวอย่างนะ ตอนนี้ผมเหลือหัวใจเดียวด้วย ฉะนั้นเราจะเลิก
เจอเหล็กแล้ว
มีเหล็กแล้วเหรอ มีเหล็กแล้วเหรอ เฮ้ย สลาม
ต้องการเหล็กช่วงนี้ค่ะ
สลามี่สวัสดีสลามี่ ซึ่งถามว่าช่วงนี้อาชีพหายไปไหนก็เลี้ยงหนอนอยู่ ก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงไม่กี่วันแหละ แล้วก็หายไปตัวหนึ่ง
มันผมเลี้ยงมดนะทุกคนบ้านนี้ไม่มี ทีมทีมทีมกลุ่มนี้ไม่มีใครเลี้ยงอะไรปกติ
ใช่ฮะ ผมเลี้ยงหนอน นู่นเลี้ยงมด แล้วตอนนี้แม่ผมเฝ้าหนอนอยู่นะ อยู่ข้างล่าง ขึ้น คือตอนนี้หนอนผมหายไปตัวหนึ่งฮะ ซึ่งผมก็เศร้ามากฮะ เศร้าแบบ กูต้องหาให้เจออะ เอาง่ายๆอะ มันต้องหาให้เจอครับ
อะไรที่มันล้มเหลวเราอย่าไปยุ่งเราอย่าไปคิดต่อไม่งั้นเดี๋ยวจะทุกข์นะครับ
No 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 ยังไงผมก็จะหาไอ้หนอนตัวนั้นต่อไป ซึ่งแม่ ซึ่งแม่ได้แต่บอกบอกว่า เดี๋ยวมันก็มาเอง
ซอมบี้อยากมาซอมบี้ไม่ต้องมาเล่นกับฉันก็ได้นะ
มันไม่ค่อย มันไม่ได้มา มันเมื่อไหร่มันจะมาแล้วดีเนี่ย ซึ่งผมก็สงสัยนะ ก็ผมสงสัยอย่างหนึ่งฮะ ก็คอมเมนต์มาด้วยฮะ ไอ้ตรงปลายหางของมันนะ ถ้าถ้าใครมีความรู้เรื่องหนอนนะ คือตรงปลายหางของมันมันเหลือแต่มันเหลือแต่สีส้มเว้ย ไอ้สีขาวกับสีดำที่มันเป็นปลายหางแหลมๆ มันหายไปไหนก็ไม่รู้ฮะ ก็ทุกคนก็ช่วยรู้ว่าผมไม่
มันคือเหล็กใน มันคือเหล็กใน
อ๋อ ก็ไม่ทราบว่าเหล็กในนั้นหายไปไหนฮะ
หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ
เหล็กในหรือเปล่า คุณยังไม่รู้เลย ผมก็ไม่รู้
ใครรู้คอมเมนต์ด่วน
โอเค คอมเมนต์ คอมเมนต์เลย คอมเมนต์เลย ช่องผมแทบจะไม่มีใครคอมเมนต์เลยบอกเลย
อย่าโวยวาย ใจเย็นอย่าโวยวาย
มัน แล้วตอนนี้พูดก็อย่าลืมกระทืบไลค์ subscribe ไว้ด้วยนะ ก็อันนี้บอกล่วงหน้านะ
อย่าไปเล่นนอกรอบอย่าไปเล่นนอกรอบ
เออลืมไปตรงนี้
ใครก็ได้ ตอน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะไปช่วยคุณยังไง โอเคชิกาบูเด
มันกระบูหลุดหรือเปล่า
ชิกา หลุดหรือออกน่าจะตั้งใจออกแหละ
ออก
เฮ้ อ่ะอ่ะอ่ะอืม อันนี้ผมขอถามหน่อยคุณไฟแล้วก็ไอ map ไอ map ที่ ละที่ละครไอละครนายอ่ะมันมันมันเป็นอะไรเหรอครับ
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เลย
คุณคุณคุณไปทำอะไรถึงมันถึงเข้าไม่ได้
ตั้งแต่ลงตั้งแต่ลง add-on add-on Copper Golem ในนั้นเราก็เข้าไม่ได้
มันน่าจะเป็น bug add-on หรือไม่ก็น่าจะเป็น map ของคุณเลยละ
ไม่ใช่ฮะมันเป็นบั๊กที่ Minecraft เพราะว่าผมลงผมสร้างอะไรเยอะเกินไป
ใช่ Minecraft บอกกูผิดทุกอย่าง
ใช่ไหมครับทุกอย่างเพราะฉะนั้นรีบแก้ใจ Minecraft
ใช่ Minecraft เนี่ย
ผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ย Minecraft
โอ้โห ผมโดนคำสาปอะโดนคำสาปหลังจากพูดว่า Minecraft ละ creeper ก็มาระเบิดผมตกลาวา เป็นคำสาป Minecraft คำสาปของโมแจงชัดๆเลย
เราไม่โดนคำสาปเราเป็นลูกรัก
เออนายคือลูกรักของโมแจงนะ
เราเป็นลูกรัก จี เอ็ม
เออจะบอกฮะวันนี้คือผมก่อตั้งศาสนาใหม่ขึ้นมาชื่อว่าศาสนาอะไรนะ
ศาสนา Discord
ถูกต้องฮะ มีกฎมากมายอะ แล้วผมก็เป็นศาสดาของศาส
หนึ่ง Discord ทุกอันต้องขำ
ใช่ ขนาดเพื่อนผม
ไม่ขำโดนตบ ขำโดนตบ
<laughs> ใช่ไหมครับโดนตบ <laughs> โดนมังกรแดงตบมังกรไฟ
โดนจิ้งเหลนบินได้สีแดงตก
จริงเลยบินได้สีแดงที่ตอนที่อยู่ที่อยู่ประเทศที่อยู่ประเทศไทยเป็นมังกรอย่างเท่เลยพออยู่ประเทศอังกฤษนี่กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห แต่เป็นจิ้งเหลน
กลายเป็นจิ้งเหลนจิ้งเหลนแดงไปละเออเหมือนดินทา
เด็กไม่เก่งอังกฤษก็เงี้ยครับ
ใช่คนไม่เก่งอังกฤษอย่างเงี้ยครับ
เป็นปกติครับ
ใช่อะผมก็ไม่เก่งอังกฤษเหมือนกันแทบจะไม่เก่งเลย
แต่ว่า Minecraft ก็ช่วยทำให้ผมเก่งอังกฤษมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะ
ของผมนี่ไม่ได้สักระดับเลยอะก็ยังศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์อยู่ฮะ
แต่ว่าก็
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เราไม่อัดคลิปกันนะครับพรุ่งนี้ต้องงานงานดองอย่างเยอะอะ
อ่าแล้วเราก็เอ่อขี้เกียจอัดด้วยไฟล์เต็มตัดต่อคลิปพอที่หนึ่งไม่เสร็จ
เออ คลิปนี้เดี๋ยวตัดต่อแล้วก็ลบคลิปเก่าทิ้งแล้วก็ลบไอ้คลิปนั่นทิ้งด้วย แล้วอย่าง มันเสียเวลาตรงตัดต่อนั่นแหละอย่างแรกนะใส่นี่ใส่นี่เว้ยใส่เออไอ้กดไลค์กด subscribe น่ะ ที่มันเป็นรูปชากังลาวอ่ะ
แต่แต่ของเราไม่ต้องของเราไม่ต้องเพราะว่าของเรามันเป็น intro ของ ที่เพื่อนเราทำให้
intro ใหม่
มีมีบอกกดติดตามด้วย ลองไปดู
intro
intro ใหม่เราดิเพื่อนเราทำให้
ใครทำให้อะมาตินเหรอ
ไม่ใช่ เอ่อเพื่อนสนิทเรา
อ๋อโอ้ย กูขอกูกูขอไป
เฮ้ยเพชรมันเพชร
เอ็งช่วย
เพชรมานี่
คุณช่วยบอกเพื่อนคุณด้วยนะ ว่าผมว่ารับผมเป็นศิษย์ทีนะ
จริงๆเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าผมก็ยอมรับในตัวเขาว่าเขาเป็นคนที่เก่ง
อันนั้นผมขอเป็นศิษย์เขาแล้วกัน <laughs> ผมอยากตัดต่อแบบแบบเก่งๆบ้างอ่ะ
แต่ว่าเองเป็นศิษย์เราด้วยเพราะเขาเป็นเพื่อนเรา
โอเคฮะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณ
แต่ผิดเฉยเลย
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
คุณต้องเป็นศิษย์ผมด้วย เพราะว่าผม เป็นเพื่อนเขา
โอ
เป็นศิษย์ผมด้วย
โอเค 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 แล้ว แล้ว สัตว์ไม่มีเนื้อเลยโอ้โห
ไม่นะ
อ่าตกลาวาดีกว่า โมแจงโกรธใครอะ โมเจโมแจงโกรธผมโอ้โกรธให้อภัยผมด้วย เกลียดโมแจงเฮ้ยไม่ใช่เอ้ยขอโทษนะโมแจงนะแต่ผมก็เกลียดจริงๆนะเกลียดตรงเรื่อง บางเรื่องอะนะบางเรื่องอะนะ เออแต่จริงๆนะไม่ครับไม่มีฟิสิกส์มันก็ดีแล้วเนาะ เออน้ำมันพูดยาก ว้าวฝนตกแล้ว
แต่ทุกคนว่า แค่ จะแต่งกีตาร์ก็แล้ว
เย้ แต่ยังแต่ยังเอาไม่ทำแต่เราแต่เราต้องมีสอง stack ก่อนก็เพชรคนละหนึ่ง stack เหรอ โอ้ผมไม่ไม่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ละโมบโลภมากขนาดนั้นนะ ผมเป็นคนที่อยู่ในพระธรรมตลอดทุย
คุย คุยก็จริง
ถุยถุยน้ำลายเดี๋ยวถุยด้วย
ให้ใช้แบบนี้ก่อนก่อนเรา
ทุย โอเค
ใช้ก่อน
แล้วคุณก็ใช้เพชรของคุณใช่ไหม โอเคโอเค
เราไม่ต้องห่วงคนอื่นนะ
โอ้เหลือเยอะมากเลย
ไว้ใจเรา ไว้ใจคนเรา
อันนั้นผมไม่ไว้ใจคุณแล้วผมออกจากบ้านทุย
เฮ้ยยังแบบ
โอ้โหมีกี่ก้อนนะเดี๋ยว ผมดู อ๋อ อ๋อ โอ้ ว้าวฝนโปรยปลายแล้วก็อ่ำ เดี๋ยวพี่ชมอย่าตกว่ะ ความเร็วที่ก็การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ หรือ จี ที เอ็กซ์ ก็ได้เหมือนกัน เออ อาร์ ที เอ็กซ์ นี่ Poppy Playtime ได้ชิวๆเลยมั้ง เออสามศูนย์เจ็ดศูนย์ป่ะ เออใช่เหมือนที่ประชา เก้าสิบเก้าสิบ กิโล ที่ประชามี จี ที เอ็กซ์ เก้าศูนย์
ใช่ใช่ใช่
อะไรวะอัดคลิปมาถึงสิบหกนาทีแล้วเหรอวะ ก็จะ
ไวจ้ะ
โอเคไวมากเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
วันนี้ผมจะไปอาบน้ำ
อ่ะคุณมาปิดคลิปกับผมหน่อย
ขอตัดไม้แป๊บ
โอเค โอเคผมรอคุณละผมรอคุณอ่ะ
ตัด
อิงมานี่เอ้ยโอ้ปิด
ไม่ต้องหลายมาก
เอามาคุณมาปิดคลิปได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้
อ่ะปิดคลิป
ในบ้านดีกว่าดีกว่าไหม
ปิดคลิปในบ้านเถอะ
มาแตก
แตกว่ะ
เอาหน่อยชายก่อน
เอ้ยผมมีไม้เยอะนะเอาไปเปล่าเอาเปล่า ตึ๊ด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  เอาปิดคลิปกับสองฮะปิดคลิปปิดคลิปกับน้องซอมบี้ดีกว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะก็อย่าลืม ต้องกดแชร์ครับ ได้สิ คุณพูดไปแล้วคุณพูดนะคุณพูดมา เยอะเยอะเลย แล้วดาวตกดาวนะแล้วเอาตกดาว โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ กดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ฮะก็อย่าลืมกดติดตามด้วย ไม่ไม่ต้องกดแชร์ช่องผมมีไม่เหมือนช่องอื่นไม่ต้องกดแชร์ ไม่ต้องกดแชร์นะไม่ต้องกดแชร์โอเคนะ
กดติดตามช่องเราด้วย
โอเค ก็กดอย่าลืมกดติดตามช่องของคุณ Fire Dragon ที เอช นะครับ ก็ลืมตามด้วยฮะผู้ติดตามปัจจุบันก็เยอะกว่าผมมากแล้วฮะ ช่องเขาทำเกี่ยวกับอะไรฮะเกี่ยวกับ Minecraft เดี๋ยวก็อะไรอีก
นะครับ
โอ้การท่องเที่ยวโอ้อยากไปบ้างอ่ะทำไมอ่ะทำไมคุณไม่สถานที่ไหนขอ location หน่อยก็ได้
เราแม่ทำงานเรา
ใช่ ก็สนุก
ยังไม่ปิดยังไม่ปิดยังไม่ปิด
อ้าช่วยด้วยผมเผลอว่างไหม
ยังไม่มีขวานเลยไง
ไม่มีมีสิมีแต่ขวานไม้โอเคลาไปก่อนแล้วกัน นอกเรื่องมานานแล้วบาย บาย บายสิ